วันนี้นะคะมาพบกับเชียร์ เป่งย่อง โอเคเพิ่งอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็จะนอนเหมือนเดิม ถ่ายตอนนอนทุกวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะเราจะเอาวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวของเล่นนะคะ เป็นรีวิวเพโดเซตเล็กนะคะ ก็คือเซตใหญ่เหมือนข้างบนพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกเค้กอะไรแบบนี้ที่เคยลงใน Facebook แล้วก็ขี้เกียจเอาลง YouTube แล้วเพราะบางคนอาจจะดูแล้วนะคะ ก็เลยเอาเซตนี้นะคะมาลงยี่ห้อ Yoya นะคะ มันจะมีอุปกรณ์นะคะ มีช้อน เอ้ย อันนี้ส้อม แล้วก็ช้อน แล้วก็มีด แล้วก็มีดสองอันนะคะ มีดเล็กมีดใหญ่นะคะ ก็รถยนต์ แล้วก็กระดูกหมานะคะ เขานะคะจะมีสีแป้งโดให้นะคะ ทั้งหมด 16 สีนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ยี่ห้อ Yoya โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะลองทดลองเล่นดูนะคะ หยิบสีเดียวพอ เดี๋ยวค่อยไปเก็บที่กระปุกข้างบน กระปุกนี้ข้างบน เอาสีฟ้า เอ้ย สีน้ำเงิน ระวังมันแข็งนะคะ เหม็น มันค่ะ เพิ่งแกะ นวดก่อนค่ะ มันมันมาก ขยำ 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 แล้วก็ขยำ ขยำ โอเค เราจะลองทำเป็นในนั้นนะ แบนเอาไว้ แบนแบบนี้นะคะ ก็ลองเอากระดูกหมามาทาบทีละช่องนะคะ มันจะได้ออกมาทีละอันทีละอันนะคะ เอาส้อมเขี่ย นี่ค่ะกระดูกหมาหนึ่งอัน เดี๋ยวแบนอีก แบนอีก เอารถนะคะ คราวนี้รถ ไม่รู้ว่ามันคือรถหรืออะไร มันน่าจะเป็นรถนะคะ เนี่ยรถเสร็จแล้ว มันก็เล่นง่ายๆแหละเนาะ ใครเล่นไม่เป็นก็บ้านะคะ ขอพูดแค่นี้แหละ คลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ อาจจะเป็นรีวิวของเล่น แล้วก็มีคลิปทำน้ำประหลาดด้วยนะคะ ถ่ายไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลง น่าจะได้ลงวันนี้แหละค่ะ หรือไม่ก็พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้โรงเรียนก็หยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเจอกันวันจันทร์ที่โรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียน